มีร่องรอยไฟป่าที่พื้น เราจะเห็นรอยไหม้ รอยไหม้อยู่ที่พื้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาความชื้น แม้เพียงเล็กๆน้อยๆให้กับป่าเนี่ย ก็เป็นประโยชน์มากเพราะมันจะลดโอกาสการลามติด ในฤดูใบไม้ร่วงก็คือหลังหน้าฝนไปแล้วเนี่ย ใบไม้ของป่าภาคเหนือจะเริ่มผลัดใบ แล้วมันก็จะทิ้งใบลงมาสำหรับคนกรุงอาจจะไม่ค่อยคุ้นตา แต่ว่าพอมาชี้ให้ดูอย่างนี้นะครับ จะเห็นเลยได้ว่าใบไม้มันจะปกคลุมพื้นที่ป่าไปเรื่อยๆ แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดจนกว่าจะถึงหน้าฝนถัดไป ดังนั้นแค่ก้นบุหรี่ หรือว่าการจุดโดยไม่ตั้งใจ จุดเผาขยะ หรือว่าจุดไล่เผาตอซังข้าวทางด้านข้าง เผาข้าวโพดที่อื่นมา มันลามมา แล้วพอมันขึ้นที่สูงนี่มันดับยากแล้วครับ หาน้ำไปดับมันไม่ได้ มันจะลามขึ้นอย่างรวดเร็วเลยครับ ขึ้นไปข้างบน ยิ่งป่าไผ่ป่าพวกนี้เนี่ย ก็จะยิ่งเป็นเชื้อไฟ สัตว์ป่าที่อยู่ที่นี่เนี่ย ก็จะสูญเสีย แล้วก็ควันและ PM 2.5 ก็จะตามมา
ครับ